โอ้น่ากินจังเลยแกะกินเลยดีกว่า
พี่พ่อซื้ออะไรมา
ลูกอมรูปขวดนม
โอ้พ่อแก่ขนาดนี้ยังจะกินขวดนมอีกเหรอไม่อายเด็กเหรอ
คำว่าแก่แค่พูดเบาๆก็เจ็บเออเอาเอาไปกิน
เย้พ่อขอบคุณครับ
เฮ้
ฮะ
พี่ก็โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วนะยังจะกินอยู่อีกเหรอ
โหพูดขนาดนี้ใครจะกินลงอ่ะเอาไปไปไป
เย้ขอบคุณนะได้กินแล้ว
อืออดกิน
ผมเป็นโรคมือสั่นถ้าใครแตะตัวผมก็จะมือสั่นไปด้วย คือ
อุ้ยพ่อซื้อโค้กมาเหรอหนูขอกินหน่อยสิ
ได้มาเดี๋ยวพ่อเทให้
โอ้ยพ่อมาเดี๋ยวหนูช่วย เฮ้ยทำไมมือหนูสั่นน่ะ
ถือแก้วดีๆสิลูกพ่อเทไม่ได้เนี่ย
ก็หนูมือสั่นนะพ่อแหละเทดีๆสิ
พ่อพยายามอยู่หนูก็จับแก้วดีๆพ่อเทไม่ได้
โอ้ยวันนี้จะได้กินน้ำไหมเนี่ย
ไม่ได้กินแล้ว อุ้ยดีไซน์ซื้อคุกกี้มาอุ้ยน่าทานจังเลย มีรสช็อกโกแลตกับรสวานิลาด้วย ไหนดูสิ จื้อไหนลองชิมสักอันสองอันดีกว่า
พ่อโย
ทำไมอ่ะลูกพ่อขอกินอันเดียวเองทำไมห่วงจังอ่ะ
มันไม่ใช่คุกกี้พ่อมันเป็นยางลบ
อันแน่ห่วงพ่อสิไม่อยากให้พ่อกินละสิ
มันเป็นยางลบจริงๆพ่ออะเดี๋ยวหนูทำให้ดู
ไหน
หวัดดี นี่ลบ
เฮ้ยยางลบจริงๆด้วยไม่ใช่คุกกี้อะ
บอกแล้วมันกินไม่ได้โอ้พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อพ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่นี่
พ่อพ่อหนูมีอะไรให้กินด้วย นี่อ่ะเดี๋ยวหนูป้อนนะ
อะไรล่ะ
นี่ชิมดูสิ กิน
โอ้ยทำไมมันเปรี้ยวจัง ความเปรี้ยวเป็นเหตุ
อุ้ยอุ้ย พ่อกินขนมกัน
มา มากินไหม
หุยดีไซน์พ่อกินขนมกันเหรอแม่ขอกินด้วยสิ
อ่ะก็ได้ นี่ค่ะแม่
ว้าวขอบคุณค่ะ
ไปเราไปเล่นบอลข้างล่างกันดีกว่า
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเคขอบคุณนะ ว้าวกินขนมดีกว่าเฮ้ยลูกกับพ่อใจดีจังเลย เฮ้ย เออเหลือแต่กระป๋อง
พ่อดูนี่นะ
อะไร ว้าว
ป่ากินให้ดูเฉยๆ
ลูกดูนี่นะ
อะไร ว้าว
ซื้อมาให้พวกหนูแล้วพ่อ
เปล่าเอามาให้ดูเฉยๆ
เอามา